เอาละค่ะกลับมาดูตลาดหุ้นไทยล่าสุดนะคะ บวกไป แปดจุดศูนย์หนึ่ง จุด อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดสองแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย หกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท และเราจะไปพูดคุยกับคุณธวัชชัย อัศวพรชัยค่ะ รองกรรมการผู้จัดการบลเอ เอส แอล ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนาฤดีคุณสุนันท์และท่านนักลงทุนผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ
นะคะตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นมาตามทิศทางของตลาดต่างประเทศ แต่ว่าเราจะเป็นแค่การฟื้นตัวช่วงสั้นๆ หรือเปล่าคะคุณธวัชชัยคะ
เอ่อตอนนี้มองเป็นช่วงสั้นๆนะมองเป็นช่วงสั้นๆก่อนนะอาจจะไปขึ้นไปถึงหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ break up หนึ่งห้าแปดห้าแล้วเนาะ
ค่ะ
break up หนึ่งห้าแปดห้าก็อาจจะมีแนวต้านถัดไป นะครับอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
นะครับอยู่ตรงนั้นไป
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ก็ก็คิดว่าขึ้นขึ้นขึ้นมาได้จากเรื่องราวของตัวของ เอ่อตัวกลุ่มพลังงานแล้วก็แบงก์นำขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
นะครับนะฮะแบงก์กับพลังงานนำขึ้นมาหน่อยหนึ่งในวันนี้ นะครับแล้วก็ที่ที่เห็นโดดเด่นขึ้นมาอาจจะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
defensive stock อย่างเช่นกลุ่มของโรงพยาบาล นะครับบี
อ่าค่ะ
เอ็ม เอส บำรุงราษฎร์เนี่ยก็ก็ดึง SET Index ขึ้นมาได้ดีพอสมควร นะครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าภาพใหญ่หรือภาพรวมเนี่ยมันจะอิงไปในทิศทางขาลงมากกว่าขาขึ้นหรือเปล่าคะถ้าดูแล้ว
อืม
มามาถึงตอนนี้เราจะเห็นตัวของ SET Index เนาะ นะครับที่ที่ผ่านมาที่ถูกขายหนักๆเลยลงมาเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงสั้นๆสองสามวันก่อนหน้านี้ก็จะไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะงั้น หนึ่งห้าหกเจ็ด เองเนี่ย ขอไปนะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะมองว่าไอ้ตอนนี้เองเนี่ยระหว่างหนึ่งห้าหกเจ็ดกับหนึ่งห้า ห้าหกเองเนี่ยน่าจะเป็นจุด bottom นะ
ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นจุดจุด bottom ก็หมายถึงว่าเราเรามีมุมมองหรือว่าสายงานวิเคราะห์ เอ เอส แอล เราเนี่ยเรามีมุมมองว่า น่าจะ ใกล้สิ้นสุดขาลง
อืมค่ะ
นะครับนะในช่วงนี้นะครับน่าจะใกล้ละน่าจะใกล้อาจจะอาจจะ
ค่ะ
test หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วไม่ผ่านยืนยุบย่อนหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลับขึ้นมา sideway แล้วก็อาจจะเบรกผ่านได้ในที่สุดได้ นะครับอันนี้
ค่ะ
based on อะไรเรามีสมมติฐานอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
นะครับในเรื่องราวของ ตัวสัญญาณน้ำมันดิบล่วงหน้าเองเนี่ยจะต้องไม่รุนแรงนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยเราต้องยอมรับอยู่ว่า ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันมีสองอย่างคือการกลับตัวขึ้นของภาวะเศรษฐกิจที่ร้อนแรงในสหรัฐอเมริกาอันนี้ชัดเจน นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของสัญญาณน้ำมันดิบล่วงหน้าที่เป็นตัวเร่งที่สำคัญที่ทำให้เงินเฟ้อมันสูงขึ้นมากเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้
ครับ
มีมีอยู่สองประเด็นประเด็นที่ควบคุมได้ที่ควบคุมไม่ได้คือเรื่องราวของสัญญาณน้ำมันดิบล่วงหน้า เนาะ
ค่ะ
ล่าสุดนั้น โอเปก พลัส เขาก็ประชุมกันแล้วว่าเขาจะลด กำลังการผลิตลงมาสองล้านบาร์เรล ถูกไหมฮะเขาอยากจะให้ระดับราคาน้ำมันของเขาเนี่ยยืนอยู่ที่เก้าสิบเหรียญ
ค่ะ
ซึ่งมันก็น่าจะขึ้นมาถึงได้แต่ถ้ายืนเก้าสิบเหรียญได้เป๊ะพอดีเนี่ยแล้วก็เก้าสิบบวกลบไปเนี่ยอันนี้ผมว่าตัว แรงแรงกดดันตรงนี้จะหายไป
ค่ะ
นะครับเราต้องติดตามตัวนี้แหละเป็นเป็นตัวสำคัญนะครับ
ค่ะ อืม แต่ก็เริ่มมีความ
ครับดูฟัง
ค่ะ
ฟังคุณธวัชชัยแล้วดูเหมือนว่ารอบนี้พันหกร้อยจุดเนี่ย มีโอกาสได้เห็นเลยนะครับ
เหมือนกับว่าจะน่าจะได้เห็น อย่างที่ผมบอกว่าถ้า ถ้า โอเปก พลัส เองเนี่ยเขายืนอยู่แถวๆนี้ได้ดี
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขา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 พยุงราคาน้ำมันของเขาไม่ให้ไหลลงแล้วก็ยืนอยู่แถวๆนี้ได้ดีแล้วเขาก็พอใจแล้วมันก็จบละ
ค่ะ อืม
ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วเพราะว่าตัวเลขสัญญาณทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาหรือว่าตัวเลขดัชนีต่างๆของ ทางด้านฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เริ่มจะเห็นก่อนหน้านี้เราจะเห็นเขาเป็นทิศทางขาขึ้นหมดเลยก็เริ่มจะเห็นบางตัวนี้ชะลอตัวลงมานิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คืนวันศุกร์เนี่ยเราก็ต้องติดตามดูว่าตัวเลขการจ้างงานของเขาอีกตัวนึงออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ถ้ามีลักษณะที่นิ่งทรงๆตัวหรือว่าเพิ่มขึ้นแต่ก็เพิ่มขึ้นไม่เยอะเงี้ยเป็นบวกแต่บวกไม่เยอะเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยน่าน่าน่าจะเห็นละ
ค่ะ
ว่าภาวะเศรษฐกิจต่างๆน่าจะเข้าสู่จุดดุลยภาพได้ไหม นะครับแล้วก็จะจะเห็นภาพนั้น
ค่ะ อืม
นะครับที่เหลือเราก็จะมาดูเรื่องอื่นกันละ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเรา เอ่อเซดาวลงมาแล้วก็ทางด้าน central bank ต่างๆเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยตามกันกับไทย
ค่ะ
ใช่ไหม เฟด ตอบได้เลยว่าเป็นเฟดเพราะว่าเฟดเองเนี่ยเขาขึ้นดอกเบี้ยนำมาทุก ประเทศอื่นๆเขาไม่ค่อยอยากจะขึ้นดอกเบี้ยกันนะแต่เฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยนำขึ้นมาพอขึ้นนำขึ้นมาเนี่ยมันมีเรื่องราวระหว่างประเทศเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็คืออัตราส่วนต่าง ดอกเบี้ย พอมันมีส่วนต่างดอกเบี้ยตรงนี้เกิดขึ้นมาก็ ก็ต้องดูกันด้วยเนาะ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องดูกันด้วยว่าค่าเงินเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะครับความผันผวนของค่าเงินก็ต้องรักษาไว้ให้มันมีเสถียรภาพด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยต้องขึ้นดอกเบี้ยตามกัน
ค่ะ กลับมาดูตัวเลขเศรษฐกิจในบ้านเราบ้างนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ทราบเงินเฟ้อเดือนกันยายนแล้วนะคะ หกจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถือว่าชะลอตัวลงจากเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ อันนี้ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อเศรษฐกิจไทยแล้วก็การลงทุนไทยด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
เพราะว่าดูเหมือนว่าเงินเฟ้อไทยน่าจะผ่านจุดสูงสุดแล้วในเดือนสิงหาคมค่ะ คุณธวัชชัย
ครับในมุมมองของเราเองเนี่ยเราก็มองว่า เอ่อเรื่องราวของเงินเฟ้อเนี่ย นะครับ
ค่ะ
นะฮะเอ่อเรามองว่า ที่ที่เดือนกันยายนออกมาชะลอตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อก็มองว่าน่าจะผ่านพ้นหรือว่าทำจุดสูงสุดไปแล้วเราจะมองตัวอย่างนั้นนะจะมองในมุมมองอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาที่ที่ที่เงินเฟ้อสูงสุดนั้นน่าจะสะท้อนภาพของราคาพลังงานที่ชัดเจนไปได้แล้ว
ค่ะ
คือช่วงสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าที่แพงๆกันอยู่ในช่วงกลางปี
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้เราจะจะเห็นตรงนั้นนะครับก็เลยมองว่าเออน่าจะนิ่งๆทรงๆตัวหรือว่าเอออาจจะต้องไม่เกินนะ
ค่ะ
หกจุดหก
ค่ะ
หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะต้องทรงตัวอยู่ที่ระดับตรงนี้
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะต้องทรงตัวอยู่แถวๆนี้ไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็ถามว่าแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อในไทยเราเองเอ่อน่าจะมีแรงกดดันต่อภาพการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยน้อยถอยลดน้อยถอยลงไป
ค่ะ
นะครับเป็นอย่างนั้นนะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นภาพไตรมาสสี่เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าไตรมาสที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นดัชนีปลายปีในส่วนของบล เอ เอส แอล เนี่ยประเมินเป้าหมายดัชนีปลายปีไว้ที่ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้เราเราต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้ประเมินนะต้องตอบอย่างเรายังไม่ประเมินว่าอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ถามว่าในในไอเดียต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยสมมติฐานนะ
ค่ะ
คือเราเห็นสมมติฐานที่มีความน่าจะเป็นได้ของตัวสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้า
ค่ะ
ก็คือแกว่งตัวอยู่ในกรอบของ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
ชัดเจนขึ้นนะอัตราเงินเฟ้อที่เริ่มชะลอตัวลงมาชัดเจนแล้วก็การเปิดประเทศของแต่ละประเทศอย่างที่ที่เราเคยคุยกันว่า new normal มันจะกลายเป็น normal และ normal ในลักษณะที่พิเศษสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
มันจะมีการบริหารจัดการที่เพิ่มความปลอดภัยเข้ามาเนี่ยถ้าเห็นภาพตรงนั้นชัดเจนขึ้นมาเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะหลังตุลาคมเนี่ยจะชัดเจน
อืม
คอนเซ็ปต์ของเราก็คือน่าจะยืนเหนือกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดขึ้นไปอันนี้คือคอนเซ็ปต์ครับ
อา ค่ะ
แต่การเคาะรายละเอียดขึ้นไปเนี่ยว่าก็จะประเมินว่าตัวของตลาดเนี่ยเอ่อ อี พี เอส ของปีนี้เนี่ยของทั้งตลาดเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เรายังยังอยู่ในช่วงการตัดสินใจอยู่
อา ค่ะ
นะครับบอกบอกความล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันนะอย่างนี้แต่ถามว่าน่าจะ
ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นโทนบวกไหม
อ่าคุณชัย
นะครับน่าจะเป็นโทนบวก quarter สามออกมาชัดเจนในกลุ่มของเอ่อเนี่ยในช่วงนี้ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่หก
วันที่หกค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องราวของกลุ่ม service ภาค service ก็คือกลุ่มธนาคารออกมาพวกนี้อันนี้อันเนี้ยตัวเลขจะตามมาทันทีเลย
อืมค่ะ
นะครับ นะ
อา
คุณคุณธวัชชัยไม่แนะนำให้นักลงทุนขายบ้างเหรอฮะหรือแปดเก้าวันแล้วนะซื้อมาติดๆเนี่ยจะสองหมื่นล้านแล้วรายย่อยอ่ะ
ครับ อืม หมายถึงหมายถึงยังไงฮะ
ไม่เขารายย่อยนี่สู้อย่างยิบตาเลย ไม่แนะนำให้ขายทำกำไรหมอมากรายย่อย
อือ
เพราะซื้อติดต่อกันรู้สึกเก้าวันทำการแล้วนะครับ
ยังนะยังนะ
เกือบสองหมื่นล้านแล้วรายย่อยอ่ะ ซื้อสุทธิ
คือซื้อ ซื้อมาอย่างนี้เนี่ยถ้าถ้าเราไปมอง เอ่อว่าซื้อเพราะอะไร นะครับเราต้องมองอยู่อย่างนี้ว่าเอ่อในเลือกรายหลักทรัพย์เองเนี่ย
ค่ะ
ในในใน most active value เนี่ยนะบางหลักทรัพย์เองเนี่ย under value อยู่นะ
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ มันจะมีเขาเรียกว่าเอ่อ มันจะมีส่วนต่าง ระหว่าง fair price กับเรื่องราวของ market price อยู่พอสมควรซึ่ง fair price เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เออผมผมคาดว่าน่าจะ คือผ่านพ้นครึ่งปีหลังไปปุ๊บเขาจะใช้ราคาส่วนใหญ่จะไปใช้ของอีกปีหนึ่งละ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้สิ้นสุดของปีหกสิบห้าแต่สมมติว่าถ้าสิ้นปีหกสิบห้าเองเนี่ยมันก็ก็มี reasonable ที่จะซื้ออยู่นะ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เราต้องมองว่าเหตุผล ที่ SET Index จะสร้างจุดต่ำกว่าลงไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานของหุ้นรายตัวหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าถ้าเรามองคุยกันในแง่ของหลักการเหตุและผลนะ
ครับ
อืม
เราไม่เอาอารมณ์นะ
ค่ะ
ไม่เอา bias ทั้งสิ้นนะ เราก็จะเห็นเรื่องราวของ
ค่ะ
ว่าที่ลงมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ factor ต่างประเทศทั้งนั้นเลยแล้วเราก็กลัวกันไป
อืม
อย่าง stagflation ก่อนหน้านี้เนี่ยกลัวกันมากเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วคำว่า stagflation มันจะเกิดยังไงมันเราก็มาหาคำนิยามกันใหญ่เลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่า อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็อธิบายกันไปแล้วว่าทำไม เงินเฟ้อถึงสำคัญอะไรยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
นะที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเหล่านี้ซะส่วนใหญ่แต่ถามว่าในแง่ของผลประกอบการหุ้นที่เราไปลงทุนเนี่ย มัน มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ
ค่ะ
มองอย่างนี้ในแง่ของหลักการเหตุและผลเนี่ย ก็เลยมี มีเหตุผลซะส่วนใหญ่หรือว่าค่อนข้างไปทาง support ให้ซื้อมากกว่าในช่วงที่ลงมาลึกๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าขึ้นไปถึงข้างบนน่ะ
ค่ะ
ถูกไหม ขึ้นไปอยู่ข้างบนแพงๆอันเนี้ยเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยนี่เรื่องแปลก
อืม
อืม
อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วแล้วก็หลักการอีกอันหนึ่งก็คือสมมุติว่าเราเป็นพ่อค้านะ เราก็ต้องซื้อมาขายไป เราจะซื้อแพงหรอ
อืม
หรือว่าเราจะซื้อถูกดี
อ่า
ค่ะ
อ่าผมตั้งคำถามไว้แล้วกันเนาะโอเคครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับ ครับ ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คุณธวัชชัยครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ กลับมาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ล่าสุดดัชนีบวกไป สิบสองจุดเก้าแปด จุดนะคะ อยู่ที่ระดับหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองห้า
โอ้โห
จุด มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มาดู ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ อันดับที่หนึ่ง Advance ค่ะ ลงไป สี่ บาท อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท อันดับที่สอง Delta นะคะ วันนี้บวกไป สามสิบสอง บาท อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบแปด บาท อันดับที่สาม K-Bank ค่ะ บวกไปบาท ห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ห้าสิบ อันดับที่สี่ ปตทสผค่ะ บวกขึ้นมา สองบาท ห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ และอันดับที่ห้า บี เอช วันนี้บวกแรงเหมือนกันนะคะ หก บาทที่ สองร้อยสามสิบห้า บาท แต่ก็ชัดเจนนะคะ คุณสุนันท์ที่เราบวกขึ้นมาขนาดนี้ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเป็นเดลต้าเลยค่ะ
ครับ อ่าเป็นเป็นตัวที่ชี้นำ
ดัชนีเลยค่ะ
ดัชนี อ่า
ค่ะ
อ่าแรงแรงหนุนจากจากดาวโจนส์ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ที่บวกด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ
เอาละฮะก็รู้แล้วเห็นซื้อมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ทวงถามมาเมื่อไหร่จะขายเท่านั้นเอง
ค่ะ
สำหรับนะครับ
ก็ดูกันนะคะว่าสำหรับคิดว่าต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวก็รอดูนะคะว่าในสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ที่คุณธวัชชัยบอกเนี่ยก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไป หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ก็มารอลุ้นกันค่ะก็ถือว่าวันนี้บ้านเราเนี่ยแข็งกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างบวกได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากเดลต้ามันก็ระมัดระวังกันด้วยนิดนึงค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นค่ะ เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ